ก็พบกันอีกตามเคยนะคะเพื่อนๆสำหรับการส่องพระเครื่อง วันนี้ มาดูพระสมเด็จ ที่ลงด้วยรักสีดำนะคะยางรัก เพราะว่าเคลือบไว้ วันก่อนก็ชมรักแดงกันไปแล้วนะคะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักแดง อันนี้ก็ชมองค์ที่ลงด้วยรักดำนะคะ วันนี้เจอมาองค์เดียวนะคะ ก็เลยนำมาส่ององค์เดียวก่อน ความจริง ลงรักดำเนี่ยจะมีสององค์เหมือนกันนะคะ ที่ที่ยังไม่หลุดลอกก็จะเห็นชัดอยู่ส่วนที่ที่แตกหลุดลอกกร่อนออกไปก็ จะโชว์ให้เห็นเนื้อสีในนะคะที่เคลือบเอาไว้ ส่วนการจัดสร้าง ยุคพ.ศ.สมัยนั้น ต้องไปค้นกันใน Google และก็ YouTube นะคะ ตรงนี้ทุกคนจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของพระ แต่ละองค์หรือแต่ละรุ่นสร้างในยุคสมัยไหนนะคะ เพราะผู้จัดเองก็เป็นเพียงคนเก็บ ไม่รู้ประวัติที่แท้จริงเพราะฉะนั้น เราจะค้นหาประวัติที่แท้จริงได้ก็จาก ท่านที่ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระนะคะมีประสบการณ์หรือผู้ที่สูงอายุ ว่าเขาจัดสร้างที่ไหนนะคะใครเป็นผู้สร้าง ตามในยุคของหลวงปู่โตไหมนะคะ สำหรับพระสมเด็จที่ลงด้วยรักแดงรักดำ นะคะ อันนี้ก็นำมา ส่องมาชม ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ละพิมพ์แต่ละรุ่น เพราะว่าไม่มีพระอาจารย์หรือ พระคุณท่านเจ้าองค์ไหนที่สามารถสร้างพระไว้ ให้คนรุ่นหลังได้ดูได้ชมกันเยอะเหมือนกับหลวงปู่โตพรหมรังสีนะคะ แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าพระแท้พระปลอมพระจะทันยุคไหม อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยากจะรู้ก็ต้องไปเสิร์ชหาค้นดูประวัติความเป็นมาที่มาที่ไปนะคะ ส่วนคนเก็บก็เก็บสะสมไว้ จะมีฐาน1 2 3นะคะ ส่วนมากจะเป็นฐาน3ชั้นนะคะ พระสมเด็จ ส่วน5ชั้น6ชั้น7ชั้นถึง9ชั้นนั้น แล้วแต่ละวัดนะคะ อย่างเขตจะอยู่เนี่ยรู้สึกว่าจะ7ชั้นนะคะ6ชั้นกับ9ชั้นนั้นหญิงก็ เคยดูประวัติมานานแล้วแล้วก็ลืม ส่วนองค์นี้ก็ลงด้วยรักสีดำนะคะ ด้านข้างนี้ยังติดอยู่ยังเห็นอยู่ แต่อีกด้านหนึ่งจะหลุดลอกออกไป นะคะ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะคะ
ได้ลาไม่ช่วยลา
ยัง มีให้เห็นอยู่มากกว่าองค์ที่ลงด้วยรักแดงนะคะ เพราะว่าองค์ที่ลงด้วยรักแดงเนี่ยหลุดออกไปจนแทบจะไม่เหลือรอยรักไว้ให้เห็นนะคะ
ไปเลยลาไปไปเลยมีได้กินปลาไอ้ก็แบบนี้ไป
ที่เขาก็เรียกปกปิดเนื้อพระเอาไว้ โอเค วันนี้ก็ชมกันแล้วเนาะค่ะ วันนี้มาส่องข้างนอกนะคะ เพราะว่าในห้องบางทีมันไม่ชัดไฟมันมืด ลองส่องกลางวันบ้างให้เพื่อนๆได้ชมกันบรรยากาศนะคะที่เมืองกระบี่วันนี้ที่พักที่เมืองกระบี่ค่ะ โอเค สวัสดีสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามนะคะรายการส่องพระเครื่อง